สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์อีกแล้ว และวันนี้นะการมีรถสุดล้ำมานำเสนอ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Hyundai Staria อยู่ อย่าเพิ่งซื้อป้ายแดงเพราะคันนี้นะ การบอกเลยนะคะ ว่าไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นสภาพป้ายแดงของจริง แล้วก็เป็นรุ่นพรีเมียมรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ ในปี 2023 กันเลยนะ และคันนี้นะคะ การบอกเลยนะคะ ว่าการจะลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูเลยว่า รถที่เป็นตัวท็อปสุดมีซันรูฟนะคะ ประตูไฟฟ้า 3 บานนะคะ ออปชั่นจัดเต็มกล้องรอบคันก็มีนะคะ และนะคะไมล์เพียงแค่ 20,000 จะน่าซื้อขนาดไหนในราคาเพียงแค่ 1,890,000 เท่านั้นนะคะ เข้ามาดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว 2.2 Premium นั่นเองท็อปสุดนะคะ จะเป็นกระจังหน้า Rose Gold แล้วก็จะมีกล้องรอบคันแล้วนะคะ นี่โลโก้ก็จะเป็นตัว Rose Gold ทั้งหมดแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ นี่ไฟนะคะ สุดล้ำกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้าและในส่วนของไฟ daylight จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ จะติดอยู่ตลอดเวลานะคะ และตัวแม็กจะเป็นแม็กลายตัวท็อปเท่านั้นนะคะ แม็กอันนี้นะคะหรูหราแล้วก็โอ้โหล้ำสมัยมากๆสำหรับตัวแม็กนั่นเอง คันนี้การบอกเลยว่าสภาพสีนะคะโอ้โห การให้ไปเลย 97-98% นะคะ ความสวยของสีนะคะ สีเงาวิ้งมากๆ และสำหรับคันนี้นะคะได้สีดำนะคะ และตัว Rose Gold ก็จะมีตรงกระจกมองข้างอีกหนึ่งจุด และในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมี BSM หรือว่าจุดเตือนจุดอับสายตาแล้วนั่นเองนะคะ นี่และเอกลักษณ์ของรุ่น Staria อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกระจกนั่นเองลูกค้าโอ้โหดูกระจกบานใหญ่มากนะ บอกเลยว่าทำให้เราเห็นทัศนวิสัยได้ดีมากๆนะคะ กระจกใหญ่รอบคันนั่นเองนะแล้วก็จะได้ประตูไฟฟ้าถึง 3 บานนั่นเองลูกค้า ภายในก็จะได้ภายในสีดำนะคะ โอ้โหหรูหรามาก พูดได้คำเดียวเลยว่าลูกค้าที่หาอยู่ดูให้ดีเลยนะคะ มันตอบโจทย์การใช้งานมากๆนี่การให้ดูเลยนะคะ มันจะเป็น 11 ที่นั่งแล้วนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้และที่สำคัญนะคะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไฟท้ายนั่นเองลูกค้าโอ้โห ไฟท้ายยาวมากนะคะ ตั้งแต่บนลงมาข้างล่างเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Staria แล้วนั่นเอง และนี่ประตูไฟฟ้า 3 บานนะคะ เซ็นเซอร์กล้องหลังคือครบทั้งหมดแล้วนะคะ และเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะ นี่ลูกค้าดูเลยนะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ดูคลิปนี้ให้ดีเลยนะคะ แล้วก็นะคะภายในจะได้สีดำอย่างที่การบอกนะ 11 ที่นั่งมีซันรูฟแล้วด้วยนะคะ โอ้โห เพดานอะไรคือใหม่กิ๊บมากๆซันรูฟใหญ่มากนะคะ แล้วเวลาปิดก็ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นประตูไฟฟ้าทุกประตูเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ บอกได้คำเดียวว่าภายในก็สุดล้ำ ออปชั่นก็จัดเต็มไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกเดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูนะคะ เหยียบเบรกกด push start เลย แล้วกุญแจสุดล้ำมากลูกค้าล้ำมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็นะคะเดี๋ยวการจะให้ดูทีละอย่างเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ สวยยังไงคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่เงียบมากเลยการแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยลูกค้านะคะ และอย่างหนึ่งนี่ตัวเบาะเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะนะคะ หนังสีดำลายเป็นเอกลักษณ์ของตัว Staria นั่นเองแล้วเบาะสภาพป้ายแดงเลยลูกค้าโหเบาะไม่มียับไม่มีขาดนะแน่นตึงนะคะ พูดได้คำเดียวเลยว่าโหใหม่มากคันนี้นะคะ ประตูการบอกเลยว่ารุ่นนี้เอกลักษณ์คือกระจกจริงๆ ลูกค้าใหญ่มากกว้างมากๆนะคะ แล้วตรงคอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้าแล้วนะคะจะได้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ นี่หน้าจอนะคะโอ้โหมาเป็น iPad เลยนะคะ ก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงได้หมดนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้นะคะบลูทูธได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับหน้าจอนี้เป็นระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้า และก็แอร์นี่แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกหน้าแยกหลังนะคะ แล้วลูกค้าสามารถกดปุ่มตามการใช้งานตรงนี้ได้เลย อันนี้คือ park sensor แล้วก็จะแสดงกล้องรอบคันตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้า ลูกค้าจะดูข้างหน้าข้างหลังจะใส่เกียร์ R หรืออะไรก็ได้นะคะ จะเป็นกล้องรอบคันจะมีเบรกมือไฟฟ้านะคะออโต้โฮนะคะ และที่สำคัญตรงนี้นะคะ อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นที่ชาร์จแบตไร้สายนะคะ หรือว่า wireless charging นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเอาโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อใส่เข้าไปก็จะชาร์จได้เลยไม่ต้องใส่ ไม่ต้องชาร์จในสาย USB นะคะ และเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือเกียร์นั่นเอง เกียร์แบบ ปุ่มกดนั่นเองลูกค้าจะเป็นรุ่นของ Staria จะเป็นปุ่มกดนะคะ เราสามารถใช้ถ้าเราจะใช้เราก็กดเกียร์ R นะคะนี่ R ถ้า N สีแดงๆก็จะไปตามตัวที่การกดเห็นไหมคะลูกค้า D เดินหน้า แล้วถ้าเรากดเกียร์ P เห็นไหมคะลูกค้าสีแดงก็ไปอยู่ตรง P นั่นเอง ใช้ง่ายมากๆ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดและการต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ยังอยู่ในประกันศูนย์นะคะ และที่สำคัญนะคะนี่เลยพวงมาลัย multifunction นะ ดูหนังฟังเพลงอะไรกดได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ โอ้โห ออปชันพูดไม่หมดเลย จะมี Adaptive Cruise Control Cruise Control นะคะ เตือนออกนอกเลนแล้วก็เกียร์ Paddle Shift นั่นเองนะคะ และคันนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock โอ้โห ครบมากๆ และนี่มาเลย เดี๋ยวการจะพาไปดูที่สำคัญ นั่นก็คือซันรูฟนั่นเองลูกค้า คันนี้นะคะ จะมีซันรูฟจะเป็นรุ่นเดียวรุ่นพรีเมียมนั่นเองที่มีซันรูฟนะคะ นี่สามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ เปิดได้เลยลูกค้านะ ไม่ใช่มีแค่ช่องนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นช่องที่ใหญ่มากๆ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ โอ้โห ถ้าสมมุติเราอยากจะเปิดจะปิดนะคะ เราสามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ และนี่การการันตีสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้นั่นเอง นี่คู่มือพร้อมนะคะ เอกสารคือครบเลยนะคะ แล้วนี่เป็นคู่มือการใช้งานนะคะต่างๆ แล้วก็warranty นะคะ อันนี้คือ book service นั่นเองเขาจะเขียนเลยค่ะ 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้าใช้ไปยาวๆได้เลยนะคะ เพราะว่ารถยังอยู่ในประกันศูนย์ และนี่เพิ่งจะเข้ามานะคะ เมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วนี้เอง ลูกค้าท่านใดนะคะ ใช้ก็สามารถเข้าศูนย์ที่ฮุนไดได้ทั่วประเทศเลยนะคะ จะเข้าที่ไหนได้เลยทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าการันตี 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนั่นเอง และนี่การพามาดูแถวที่ 2 กันเลยด้วยการเปิดประตูไฟฟ้าแบบหรูหรานั่นเองนะคะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ มันสภาพสวยจริงๆ สภาพป้ายแดงจริงการให้ เบาะนะการให้กล้องซูมเบาะเลยนะคะ กล้องนี่คือแบบว่าซูมแล้วไม่เห็นอะไรเลยนะคะ คันนี้การจะรับประกันเลยว่าเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะ เบาะเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ เบาะแน่นเบาะตึงยังกับสภาพป้ายแดง ยิ่งแถวหลังๆนะคะ การบอกเลยยิ่งโอ้โหยังกับสภาพป้ายแดง และคันนี้นะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่มากๆนะคะ แล้วมันน่าใช้ลูกค้านั่งสบายนี่การจะขึ้นให้ดูนะคะ ขึ้นไม่สูงเลยนะคะ คันนี้แล้วนั่งสบายมาก เราสามารถที่จะเลื่อนไปข้างหลังได้อีกนะคะ ลูกค้านี่ก็คือเรานี่เห็นไหมคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลื่อนไปได้อีกเลยนะคะ หรือนะคะลูกค้าจะเอาแถวไหนออกแล้วก็นั่งเป็น7ที่นั่งอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และที่สำคัญออปชันนี่ซันรูฟการชอบมากเลย เพราะว่ามันทำให้ดูโปร่งดูสบายแล้วนี่ อีกจุดหนึ่งจุดนะคะ ก็คือการปิดประตูไฟฟ้า ไม่ต้องเอื้อมแบบการเมื่อตะกี้แล้วนะคะ อันนี้ความเคยชิน เขาจะมีนี่หนึ่งปุ่มนี่เลยลูกค้า เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะปิดประตูไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ และลูกค้าดูข้างหลังการ กระจกใหญ่มากนะคะ โอ้โห ทัศนวิสัยในการนั่งนะคะ กระจกใหญ่ไม่พอนะคะ ยังสามารถเปิดได้อีกต่างหากลูกค้า นี่เราสามารถที่จะเปิดรับกลิ่นรับลมอะไรได้เลยนะคะ แล้วนะคะ ความพิเศษก็คือ อย่างที่การบอกก็คือกระจกใหญ่ยังมีซันรูฟอีกต่างหาก และเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไฟนะคะ แอร์ก็ปรับเปลี่ยนได้ข้างหลังเองนะคะ การบอกเลยมันอเนกประสงค์มากๆสำหรับลูกค้าครอบครัวนะคะ เช่น ลูกค้าอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ครอบครัวใหญ่การบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆนะคะ หรือผู้บริหารนะคะ อยากนั่งสบายความกว้างของรถนะคะ การบอกเลยมันตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มจริงๆนะคะ อยากจะขับในเมืองนะคะ บอกเลยว่าแต่ก่อนรถตู้ขับในเมืองใหญ่เทอะทะลูกค้า แต่คันนี้นะคะ เขาดีไซน์มาเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะทำให้รถตู้ที่น่าเบื่อของใครหลาย ๆ คนกลายเป็นรถตู้ที่น่าใช้มากๆนะคะณวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเวลาการไปไหนการจะหยิบรุ่นนี้มาใช้เลยนะ มันตอบโจทย์ เพราะการมีน้องใช่ไหมคะ มีลูกเล็ก การใส่คาร์ซีทนะคะ สามารถใส่คาร์ซีทได้สบายๆเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าลูกค้าเนี่ย จะดูห้องเครื่องจะได้ครบเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะสวยทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องหรือเปล่า จะได้ตัดสินใจได้เลยไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าโอ้โหใหม่มากนะไล่ไปเลยดีกว่านะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆไม่มีใครอันนี้ฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็นะคะจะได้ที่กันความร้อนอะไรคือใหม่ทั้งหมด คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้า 2.2 นะคะ 2,200 ซีซี การพูดเลยนะคะ เสียงเบามาก เป็นเครื่องดีเซลที่เสียงค่อนข้างเบาเลยนะ เสียงเบากว่า Hyundai H1 แน่นอนนะคะ และนี่ปิดก็ง่ายนะคะ โอ้โห ออปชันอะไรคือแบบว่า แบบง่ายมากนะคะ เวลาเราปิดก็แค่นี้เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง ครบทุกจุดจริงๆ คันนี้การพูดเลยว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้รถครอบครัว ที่ดีไซน์ล้ำสมัย ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟหรือว่าประตูไฟฟ้า 3 บาน กล้องรอบคันนะคะ แล้วก็ Cruise Control Adaptive Cruise Control เกียร์แบบไฟฟ้านะคะ เกียร์แบบกดปุ่มแล้วก็หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ เบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่ง โอ้โห การบอกเลยว่าคันนี้มันตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะ และการก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีลูกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้การแบบว่าเชียร์จริงๆนะคะ มันออปชั่นดีนะคะ แล้วก็ราคาดี เพราะวันนี้การลดทันที 100,000 บาทเหลือเพียงแค่ 390,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดการไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลยนะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์การก็ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็นะคะผ่อนสบายมาก 31,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปเลย7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะ เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ซื้อคันนี้ของเราได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่ร้าน หรือจะให้การ ส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้นะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเราส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกค้าจะมาที่ร้าน หรือจะดูรีวิวก็ได้ หรือลูกค้าบอกคุณการไม่สะดวกเข้ามา อยากจะวิดีโอคอลดูรถคันนี้ได้อีกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวการจะให้วิดีโอคอลดูรถทั้งคันนะ อยากดูตรงไหน อยากให้ดึงตรงไหน อยากจะให้เปิดตรงไหนแจ้งมาได้เลย เพราะว่ารถสวยการไม่มีปกปิดแน่นอน ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำ FC จะรู้เลยว่าร้านเรานะคะ จะเล่นแค่รถสวยเท่านั้น ไม่เล่นรถเช่าหรือรถประมูลนะคะ จะเป็นรถบ้าน 100%แล้วจะรับประกันเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%เล่มไม่เคยสูญหายนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยที่ซื้อรถกับการนะคะ การมีเล่มให้ลูกค้าดูแน่นอนนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านง่ายมากๆนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไทรน้อยนั่นเองนะคะ หาง่ายมากๆ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ร้านนะคะเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาได้เลยนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ ดูแลลูกค้าตลอดช่องทางออนไลน์ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะออกรถกับเรานะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ การบอกเลยว่าต้องไวรถสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ จริงๆ ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่หาฮุนไดหรือหารถตู้ รถครอบครัว การบอกเลยว่ามาดูคันนี้ก่อนลูกค้าจะรู้เลยว่าสภาพป้ายแดงของจริงเป็นยังไง แล้ววันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ